ไปไหลอ่ะเออเสียละถึงเสียงจิ้งโกไก่ก่อน
วัด วัด ค่ายบางกุ้ง ด้านข้างๆโบสถ์
มาทางนี้
จะมีศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ด้วยนะคะ ไหว้พระเสร็จก็แวะมาสักการะพระบาทสมเอ่อพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะคะ ผู้มีพระคุณของประเทศอย่างไรหลวง ด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
เราก็มองหาผู้นำพา
พระเจ้าตากสินมหาราช
นะเราก็มองหาผู้นำพา
เดินมาข้างๆ ก็จะมี
โอ้กำลังชี้แจงอยู่
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับก็ทยอยทยอยกันมาช่วงนี้เพิ่งจะเป็นเวลายังไม่สิบห้านาฬิกาเลย
มวย ท่ามวยต่างๆเมื่อสมัยพระบาทพระเจ้าตากสินมหาราช
ยังมีเวลาทำบุญอีกเยอะ วัดบางกุ้งนะครับ
นี่
ท่านที่เคยชมสื่อโทรทัศน์บางช่อง ที่ว่าเขาไม่มีข้อมูลเขาโม้ส่ง คนนี้เรียกว่าไม่มีข้อมูลแล้วดำน้ำส่งเลย ไปบอกว่าเปิด
นี่ เขาเรียกว่าค่ายมวย
สองโมงเช้าสี่โมงเย็นปิดอย่าไปเชื่อนะครับสื่อสื่อมั่ว
หรือว่าแม่ไม้มวยไทย
สื่อมั่วนะครับ
มีเยอะแยะเลยค่ะแม่ไม้มวยไทยนี่
เพราะว่าผมพูดอย่างนี้ก็อะไรผมนี่แหละครับเป็นคนที่ให้ข้อมูลสื่อ
เออ
เป็นสิบสิบช่องมาแล้ว นะครับแต่ว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรก็โบยส่งเลยอันนี้เป็นค่ายทหารไม่ใช่ค่ายเสือ
อันนี้แม่ไม้มวยไทย
นู่นโบยไปค่ายเสือนู่น
ต่างๆ
เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่นี่ท่านมาตลอด
ท่าต่างๆ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีประตูปิด ท่านมาจะมีดอกไม้ธูปเทียนทองบางทีตีสองจะมาไหว้พระกันอยู่เลยเดี๋ยวคืนนี้นะครับพรุ่งนี้หวยออก
นี่เลย
คืนนี้แม่องค์หญิงมณฑาทิพย์ปะโถแสงหิ่งห้อยน้อยกว่านะท่าน
ด้านนี้จะเป็น
ระยิบระยับตลอดเลยแต่ก่อนนี้ผมอยู่กับพี่รอง
กระบี่กระบอง
สองนายด้วยกันก็มาเช้า
แล้วก็ดาบ นี่เลยค่ะ
พอว่า พอเย็นกินข้าวเสร็จก็ต้องมาหลวกันต่อจนสว่างยังไม่หมดคนเลยครับ
กระบี่กระบองแล้วก็ดาบ
ก่อนนี้ขนาดนั้นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ามาพูดเล่นกันเป็นเรื่องจริง
แล้วคนนี้เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย
ตอนที่ว่าตรงนี้ยังไม่มีการฟื้นฟูมาให้สวยงามถึงขนาดนี้
กระบี่กระบองแล้วก็ดาบ รูป
อ้าวเชิญครับ
ท่าต่างๆ
บางท่านจะขอโชคขอลาภ
คนนี้เอ็ก เอ็กเซลฟี่ใหญ่เลย
ก็ไปขอได้ที่แม่องค์หญิงมณฑาทิพย์ที่อยู่ด้านหลังโบสถ์หลวงโพ
นี่เลยค่ะ โอเค
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ไกด์อธิบายใจความกับลูกทัวร์ก่อน
ครับ แล้วอย่าลืมแวะมานะคะ วัดบางกุ้งสมุทรสงคราม โอเค บ๊ายบายค่ะ